น้อย อีหล่าไปโรงเรียนน่ะ มีเพื่อนเยอะบ่ลูก มีเพื่อนเยอะเหรอคะ มีเพื่อนเยอะไหมคะ
เยอะ
ฮะ ใส่บอก เว้าให้พี่ให้น้องฟังดู เยอะไหม
เยอะ
เยอะมากไหม
เยอะมาก
อ๋อ เยอะมาก มื้อนี้อีหล่าว่าแม่สวยงามบ่มื้อนี้ สวยงามบ่แม่มื้อนี้
สวยอยู่
ฮะ เว้าดังๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ
สวย
สวยแบบใด
สวยหน้าขาว
สวยหน้าขาว สวยหน้าขาวอย่างเดียวบ่เดี๋ยวนี้
ใช่
อีหยังอีก พี่มานั่งเว้าหน่อย ให้พี่ให้น้องฟังแหน่ สวยหน้าขาว เอาลงก่อน โทรศัพท์นะ เอาลงก่อน สวยหน้าขาว แล้วแม่ใส่อีหล่าไปเอาน้ำให้แม่กินได้บ่
บ่ได้
เป็นหยังอ่ะ
อีแม่บอกว่าจะบ่ใช้หนูตลอดเวลา
ฮะ อีหยังก็
อีแม่บอกว่าอีแม่จะบ่ใช้หนูตลอดเวลา
โอ้ย แม่บอกว่าแม่บ่ใช้หนู แม่บอกว่าแม่จะบ่ใช้หนุ่ยตลอดเวลา พี่น้องป้องปาย เที่ยวนี้ไปได้บ่ล่ะ เที่ยวนี้นะ ไปแน่ หิวน้ำแฮงแท้เฮ้ย นะ หิวน้ำแฮงแท้ แม่เปลี่ยนคำเว้าก็ได้ อีหล่าไปก็ได้ดอก ใช้แค่นี้ก็ได้ สิไปยึดอันคำเว้าเก่าแม่ได้จั่งใด แม่ใช้ตอนนี้อีหล่าก็ไปแหละ ไปเร็ว เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะ เร็วๆ เด็กดีของแม่นะ ไปเร็วๆ เร็วๆ ไป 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 คนเก่ง ไป
มา
เป็นหยังล่ะนี่ เป็นหยัง
บอกแล้ว
เอาเสียงลง เสียงลง เป็นหยังคือบ่ไปเฮ้ย
ค่ะ งั้นหนูอยากไป อีแม่พูดอีหลี
โอ้ย
อีแม่หยอกเอง
โอ้ย กะนุ้ยบ่อยากไป <laughs> พี่น้องป้องปาย โอ้ย ใช้ง่ายแท้ๆ ลูกสาวสาวเดือนนี่เนาะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ